โอเคนะครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับพบผมคนเดิมฮะนาย Pattun นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า เอ่อคลิปนี้ขอเบาแล้วกัน เกมชื่อว่า
ได้ยินแต่อยู่เงียบ
In In Silence นะฮะ แต่ผมขอตั้งชื่อภาษาไทยเกมนี้ว่ากรุณาอย่าส่งเสียงในป่าป่านะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนของผมใน Discord ทั้ง สี่ คนตอนนี้เราก็ปิดหูฟังทั้งหมดใน Discord นะครับ เพื่อเพื่อพอดีเพื่อนผมอ่ะหรือกระต่ายแหละเขาตั้งกฎว่าจะให้พูด always always talk ตลอดในเกมนะฮะ เพื่อเพราะว่าเกมนี้มันต้องเน้นห้ามใช้เสียงไง ก็สำหรับใครใครที่สนใจอยากเล่น In Silence เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ใน Steam ราคาราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ โอเค มาเพื่อไม่เสียเวลาเราก็จะมาเริ่ม gameplay กันเลย โอเค ready แล้วนะ สาม สอง หนึ่ง action โอเค คือเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ว่าเราต้องห้ามใช้เสียงในป่านะครับ แม้แต่เสียงนิดเดียวเนี่ย เสียงแม้แต่เสียงพูดไมค์ของเราอ่ะ ก็ยังเป็นต้นเหตุที่จะทำให้ monster หรือปีศาจเนี่ยจะพุ่งมาหาเราได้ คือที่ผมเล่นนี่คือจะ Always On ทุกทุกคนที่จะเปิดไมค์อ่ะได้ยินตลอดนะฮะ ไม่มีการ mute ไมค์นะฮะฮัลโหลเคสุ่ม perk
ๆฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินได้ยินได้ยิน มีใครมั่งรายงานตัวหน่อย เราโอเค
เอ่ อ
คลิปนี้ผมจะผมจะใช้เสียงให้น้อยที่สุดนะฮะ เฮ้ยเราเป็นเรามี perk guide เรามี perk มี
รู้สึกหลอน
perk guide มี perk guide
นั่นไง
มี perk guide อยู่ โอเค ท่านผู้ชมอาจจะได้เสียง
โอ้โหเสียงปิดรถ
เสียงเสียงลมมันเข้าอะกดอะไรใช้ไฟฉายอะ F ใช่ไหมโอเคโอเค
จะรวมกลุ่มหรือแยกโอ้ย
เฮ้ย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 ผีเฮ้ยผีเกิดแล้วเหรอ ผีเกิดแล้วเหรอ
ผีปลอมผีปลอม
อ๋อ ผีปลอมโอเค อายะจินอยู่ไหนอะอายะจินหายไปแล้วอะ
นะเอาไป
ไหนไหน เฮ้ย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 ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ เมื่อกี้แหละครับ นั่นแหละครับ สัตว์ประหลาดที่เราเจอเคภารกิจของเราเนี่ยคือให้เราไปตามหาซากไข่ปลาหินไข่ปลาหิน เรามีเอ้ยเรามี perk นำทางอยู่ เรามี perk นำทางอยู่ เอ่อบ้านอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ perk ของผมตอนนี้ก็คือเป็นเป็น perk เดินแล้วเสียงเงียบที่สุดนะฮะ
หยุด
แล้วก็ perk
หยุด
ฮะ
มันวิ่งผ่านไปตรงกี้ตรงหน้าประตู
มันมันเป็น perk ที่เสียงเงียบที่สุดไง เออ ข้างหน้า นี่นี่บ้านหลังนี้บ้าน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  ก็คลิปนี้ท่านผู้ชมเราจะเงียบอาจจะบ่อยที่สุดนะ กดดันมากเลย ข้างล่าง ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยเสียดเสียงอะไรแม่งเดินผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้อีชิบหาย ที่เท้าเรามีตัวเหี้ยเลยอุ้ย ใครเหยียบ เฮ้ย
มันวิ่งมันวิ่ง วิ่ง
วิ่ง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  โอเค ตอนนี้แต่ละคนอยู่ไหน เฮ้ยเฮียไอ้พ่อมึงไอ้สัตว์ เฮียเฮียไอ้ผีเวรไอ้สัตว์ โอเค เราได้มาถึงโรงนาแล้วผมเห็นคนสมันวิ่งเฮ้ยไอ้เฮีย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร โอ้หุ่นไลกา เจ๊ๆได้หุ่นไลกามาแล้วนะครับ เจอล้อแล้วเยี่ยมเจอล้อแล้ว ผมเห็นข้างหน้าไม่เต็มไปหมดเลย ใส่ใส่ไม่ได้ เราเจอล้อแล้วเราเจอล้อแล้วนะฮะ เฮ้ยไอ้พ่อมึงพ่อมึงไอ้เหี้ยมึงไปไหนโอเคกูวิ่ง flashbang จะหมดแล้ว flashbang จะหมดแล้ว อ๋อโอเค เรากด G เพื่อจะวางนี่แล้วกันเฮ้ยมีโซลินมีโซลินใช่ไหม มีโซลินได้ไหม กระต่ายได้ไหมเราได้ล้อมาแล้วเราได้ล้อมาแล้ว ได้เสียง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 
โอ้ตกใจครับ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังแล้วเงียบเงียบเงียบ
ถือถือถือแล้วก็ใส่กดซ่อม
ถือล้อแล้วก็
อ๋อถือแล้วโอเคซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
กุญแจวางวางไว้ตรงพื้นน่ะ ยังใช้ไม่ได้
ขาดอีกหนึ่ง ลงนาเราสำรวจไปแล้วนะ มันไม่มี
เช่นเดียวกันเลย
โอเคไม่มีอะไรใช่ไหม เราหาปลาหินล่อก่อน ข้างหน้าข้างหน้ามี ตรงนี้ตรงนี้บ้านบ้าน เอ่อตรงนี้ไม่มี แล้ว
เราเหลือแต่ล้อนี่
ฮะ
เราเหลือแต่ล้อไม่ต้องหาอะไรพวกนี้เออ
เราเหลือหนึ่งล้อ
ล้อเหรอ
อยู่ในโรง
เฮ้ย ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มันวิ่งขึ้นมาแล้วมันวิ่งขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
อุ้ย
มันไปแล้ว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย โอ้ my เอ้ยรถซ่อมแล้ววิ่งวิ่ง <laughs> ไม่ทันไม่ โอ้ชิบหายแล้วไม่ทันอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นรถ อ่ารอบนี้
ทำรถเสร็จแล้วอ่ะวิ่งไม่ได้วิ่งตามมาเลย
เอากลับ โทษที <laughs> ไม่ได้ตามมา
ก็บอกอยู่ไปเลยไปเลย
แล้วไป
ไม่ได้ยินกระต่าย <laughs> เมื่อกี้ท่านผู้ชมก็น่าจะได้เห็นแล้วใช่ไหม
เราไม่ซ่อมเยอะสุดเลยมั้งเนี่ยโอ้
ฮะ
ไม่
ซ่อมเยอะสุดแล้วมั้ง
กระต่ายซ่อมเยอะสุดแล้วเราเราก็วัวตัวแต่วิ่งหาของอ่ะเรามีแผนที่แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมั่งอ่ะ
น้ำมันแบตเตอรี่กุญแจยาง
โอเคมาเรา
แบตบอกสำรวจฟาร์มใช่ไหม
ใช่
ยางที่สุดท้ายอยู่ที่ฟาร์ม
เอ้าเหรอ เชียดแล้วโรงนามีอยู่โรงเดียวด้วยนะประเด็น เราได้ lucky shot กับอ่า snap lens อ่ะ
ทำไมได้เป็นอ่ายิงปืน damage สองเท่า
เราเราเราได้ damage lucky shot แล้วก็ flashbang อยู่นานขึ้นอ่ะเออ
โอ้ โอ้
ย้ายจุดแล้วขอย้ายจุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอย่างนี้มันหมายความว่าไง คือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันข้างล่าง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 
ตอนนี้วิ่งส่งเสียงได้เลย
โอเค
ฝนตก
ฝนตก ปาปาวิ่งหาของ
บ้านนี้หาแล้ว
โอ้
ได้แบตเตอรี่ได้กุญแจรถแล้ว
โอ้ย
โอเคโอเค
ได้น้ำมันแล้ว
โอเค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 ระวังวิ่งกลับรถ ปาปาวิโซลินวิ่งตามเรามาวิ่งตามเรามาตอนนี้คือสถานการณ์ฝนตกนะครับมันเลยทำให้เสียงมันกบโดนกบหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นข้อดีของฝั่ง Survival ครับ อาจจะเป็นข้อเสียด้วย ชิบหายฝนหยุดตกแล้ว
แต่ยางยางยาง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ขาดยางหนึ่งนะ
ยางไม่มี อ่ะยาง
แล้วก็กุญแจ
กุญแจมีแล้ว
โอเค เชี่ยอะไรวะ
เหยียบละ เหยียบแล้วไป
ข้างล่าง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  ไม่ชนหน้ากูเลยชิบหายเมื่อกี้ หายางสุดท้ายนะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮียพ่อมึงเอ้ยยาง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 โอเคทุกคนได้ยางแล้วได้ยางแล้ว ทุกคนได้ยางแล้วเราได้ยางแล้ว มียางแล้วเราได้ยางแล้วเราได้ยางแล้วกลับกลับกลับได้ยางรถแล้ว ได้ยางรถแล้ว ทางกลับรถอยู่ไหนอะ ผีหลอกอีก
นู่นนู่นนู่นตรงแสงไฟข้างหน้าน่ะ
โอเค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 ได้ยางแล้วได้ยางแล้วครับ เฮ้ยเหี้ยแม่มึงไอสัตว์
ทางนี้ Pattun ทางนี้
เฮ้ยดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เข้าเร็วๆเข้าเร็ว
เข้าเข้าเข้า โอเคเข้าแล้วครับ
ๆคนหนึ่ง อ๋อจุดผู้เล่น
โอเคเราหนีแล้วฮะ ป้า
ใคร
จุดใครมันจุดพลุล่อตัวสัตว์ประหลาดมามาเมื่อกี้
เอาตามจริงไม่ได้ตกไม่ได้สะสะดุ้งผีอะไรหรอกสะดุ้งเสียงฟ้าผ่า
คือสะดุ้งสะดุ้งเสียงฟ้าผ่ามากกว่า รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายซึ่งรอบนี้ monster เนี่ยจะเป็นคนนะฮะ ป่ะเพราะว่าไหนๆก็ฮาโลวีนกันแล้วเราก็เล่นอะไรที่มันผีๆหน่อยแล้วกันนะฮะ นี่ใครกระต่าย เลขคนหนึ่งอะ ครับนะอีกคนหนึ่งใคร
เอาอิน
ได้
มีโซลิน
โอ้ไกด์นะ
เออมีไกด์ใช่ไหม ตอนนี้ perk เราก็ repair car ไวขึ้นนะฮะ Damn it! เออ อยู่เห็นใช่ไหมอยู่เห็นใช่ไหมโอเค อย่านะมีสลินผมรู้นะว่าคุณเห็น <laughs> ผมรู้นะคุณเห็น นับหนึ่งสามต้องต้องผมต้องวิ่งก่อนนะผมต้องวิ่งก่อนกันนะ <laughs> โอเค
นะ หนึ่งสอง
คุณทำร้ายผมมากเลยอ่ะโอ้
ทำไมมาเจอ คนอื่น
มึงทำร้ายกูมาก
ไม่ ไม่คือ เสียงเห็นแต่แพ้แหละคนอื่นอยู่ไหน
ล้อกับน้ำมันมาแล้วไป ไปกันเลย จำทางได้ไหมอ่ะ
เลยไปก่อนเลย
โอเคโอเค ทางอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปที่รถ
ลืมอยู่ทางอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ทางนี้ ไปทางนู้นทางนู้น
ไหนไหน
ตรงไปเลยวิ่งตรงไปเลย
จับ
นั่นแล้วก็มาเจอแผน
จับจับเราเถอะถ้าจะขนาดเนี้ย โอ้
อาจจะ
วายวาย ก็อุตส่าห์หารถเจอ ดูมันกูเลี้ยง
คนอื่นไปไหนวะ
กูเลี้ยงปีศาจละงานกูเลี้ยงปีศาจละ ได้น้ำมันแล้วเราได้น้ำมันตอนนี้ล้อล้อครบแล้วน้ำมันมีแล้ว ครบครบครบ
Nope.
กูเลี้ยงปีศาจเถอะอย่างเงี้ยไอ้
อีกคนหนึ่งไปไหน คนอีกคนหนึ่งไปไหน มีเอออัน
กุญแจกุญแจ
ช่วยด้วยมันหมด
ฮะ
หาดหมด หาดหมด
กุญแจกุญแจใครจะมีกุญแจ โอ้
แม่งไม่มี perk ช่วยตัวเองเลย
ไม่ บอก ไม่เอาตามจริงนะบอกเลยวิ่งไปไหนก็เจอแต่แพท
มันก็อะไรอ่ะนี่เราจะเลี้ยงปีศาจแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
วิ่งไปวิ่งมาก็เจอแพท นับถึงสิบวิ่งไปอีกทางหนึ่งอ้าวกลับมาเจอแพท
อะไรคุณทุกคนไม่เงียบแบบเงียบกิ๊บเลยเหรอกระต่าย
เฮ้ยเราอยากเป็น
กระต่ายอยากเป็นเหรอ
โอเคให้
แพทเป็นแพทแพทเล่นไม่ได้หรอก
ให้
ทำไมอ่ะ
หมายถึงแบบ แคทไม่ได้
เพราะว่า
มันปวดหัววันที่คิดนะบอกว่า
ใช่ไหมล่ะจำไว้นะเงียบที่สุด โอ้โห perk โคตรไร้ประโยชน์เลย <laughs> perk ไร้ประโยชน์มาก ใครมี perk ดีๆมามีแต่ perk ปืนกับ perk ซ่อมใหม่อ่ะ
ได้เดินแล้วเสียงเบา
เอ้า เราได้ไกด์เฮ้ยเราได้ไกด์เราได้ไกด์
บอกไว้ก่อนนะเสียงพูดได้ยินตอนเป็นผีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่เชิงได้ยินหรอกมันจะเป็นปิงมันจะเป็นปิงในแมปอะ
สีแดงอ่ะแล้วตอนนี้มัน ping แบบน่าน่าจะ ping รวมกลมทุกคน
โอ้ยแม่มด
Hello เห็นนายนะ เดี๋ยววิ่งกันได้แล้วล่ะ อยู่นี่
ไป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 ซ่อน
Building a sentry.
กูวางมา ใครเปิดอะไรมิโซลินเหรอ
That,
เอา ชิบหายแล้วยาจิน
not big surprise.
ใครอยู่ในบ้านนะ Hello
เอา โดนได้ไงโดนได้ไง อายาจินอยู่ไหนอะอายาจิน หนู
นิสัยไม่ดีใส่
เรื่องนี้เราคุยได้นะคือถ่ายเรื่องนี้เราคุยได้
Damn it!
แฟลชหมดแล้วอะหรือกดปุ่มไม่โดน หนูจิ๊ดจิ๊ดอายะจินอยู่ไหน หนูจิ๊ดจิ๊ด
อยู่นี่
ไหนอะ
อยู่บ้านหลังไหนก็ไม่รู้
เออแต่ได้เสียงใกล้มาก
บ้านสองชั้นน่ะ
เดด
มันไม่เจอ
เฮ้ยเล่นดุไปปะเนี่ย
ฮะ ไม่ไม่ถามก่อน
เล่นดุปะ
ใครใครบอกว่าผีเล่นยาก
ทำไมเรามีประสบการณ์
ไม่ ไม่ไม่ คือผีมันเล่นยากจริง
เช็คประชากรได้ perk อะไร เมื่อกี้ perk มันไร้ประโยชน์ไง เอ้า เราได้ perk ดี
โอเค Patrol Walk
เราได้ perk แท็บ Trapper อะ
แล้วรู้ไหมทำไมเราถึงจับไป
เออ
ทำไมอะ
เพราะเขาคุยอย่างเงี้ยเลย
เอ้ยหวัดดี
เอามาไวกัน ปาปาเป็นเหมือนเล่นซ่อนแอบอะเหมือนเล่นซ่อนแอบเหมือนเล่นซ่อนแอบ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ฮะ
คือมันเห็นเป็นตัวเห็นเป็นคนเลยอะอะไรเนี่ย
มามากดตัว E ไง
กด โอ อี
กดตัว E เป็น
ไม่ไม่ไม่ตอน
คนละอีเออ
เปิดสัญญาณ
ไอตอน ตัวอีมันจะเป็นมองเห็นชั่วขณะมองเห็นทุกอย่าง
เออมองเห็นแบบมองเห็นชัดเจนใช่ไหม
ไหน
ใช่มองแบบมุมมองคนแล้วกด
เออ
ไปแล้ววิ่งแล้ว
ก็พูด รีแบตเตอรี่ เอ้ย
อย่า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  Damn it! อุ้ยเหี้ย jump scare กูอีชิบหาย อืม thank you ครับ ฝนฟ้าคะนอง ก็บอกว่าไม่มีอะไรไง <laughs> ก็ต่ายซ่อมแล้วเหรอ โอ้โห โคตรไวเลย
คือผีระยะมันไกลกว่า
อ้าว รอดฮะ
คือซ่อมคนเดียวซ่อมอยู่
มัน
เอียซ่อมคนเดียว
คนเดียว
มัน
เลย
มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเอาจริง
ซ่อมทุกอย่าง
ไม่กระต่าย
ก็ดูคนรอบ
ต้องต้อง ต้อง ต้องขอบคุณเรา เราอุตส่าห์เป็นตัวล่อให้เนี่ย
ๆเออ คือถ้าถ้าเจอก็คือเจอเลยอะ
มันคือ
ถ้า
นะ ผีมันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับ In Silence นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแล้วกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณจะ ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดไม่อยากลำบาก push to talk ครับ แต่เมื่อกี้มันลำบากมากกับการแคส เพราะว่ามัน away to away to talk ไงฮะ ถือว่าเป็นเกมที่ถ้าได้คนเล่นเยอะกว่านี้มันก็จะสนุกขึ้นแหละครับ โอเค คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ใครที่อยากเห็นผมเล่นเกมนี้อีกก็ อย่าลืมคอมเมนต์และกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอบายเท่านี้ครับ บายครับ สวัสดีครับ ผมจะลองไปฝึกวิชาย่องเบาแล้วแหละ เกมนี้มันสอนให้รู้ว่าพูดมากก็เป็นพูดดีเป็นศรีแก่ปาก พูดมากก็เป็นชิบหายแต่แก่ตัว โอเค ไปละ บาย